สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับหลิงอูเซี่ยไม่สามารถแก้ไขอะไรได้จริงๆ จะวิเศษขนาดไหนถ้าสวรรค์ให้โอกาสเขาอีกครั้ง แต่ทว่าไม่มีความสามารถที่แท้จริงในการย้อนเวลาในโลกนี้ สิ่งที่ผ่านไปได้ก็ได้ผ่านไปแล้ว หลังจากผ่านไป 2-3 วันของความเจ็บปวดและความโกรธ ในที่สุดเขาก็สามารถดึงตัวเองเข้าหากันได้ นอกจากนี้ทั่วทั้งทวีปนั้นหายากมากสำหรับคนที่จะกลายเป็นวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับคำเดียวในวัยของเขา ความสามารถทางจิตของเขานั้นค่อนข้างดี เมื่อเทียบกับคนรอบข้างทำตัวให้มั่นคงและอย่าหวั่นไหว เขากำลังบอกตัวเองในใจด้วยความพยายามอย่างยิ่งยวด ว่าเขาต้องการที่จะดูว่าผู้ที่เอาชนะเขาได้ไปไกลได้แค่ไหนในการแข่งขันครั้งนี้ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้มีพลังทุกคนที่เขาเผชิญหน้าจะดูถูกเขาใช่ไหม เขาเป็นวิญญาจารย์ประเภทโจมตีพลังบริสุทธิ์ มีความสามารถในการโจมตีและการป้องกันที่น่ากลัว และมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ไว นี่คือการประเมินถังหลินของหลิงอูเซี่ย รอบที่ 2 ของการแข่งขันแบบตัวต่อตัวกำลังจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันนี้จำนวนคนจะลดลงครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับรอบแรก ความเร็วของการแข่งขันนั้นเร็วกว่าเมื่อก่อนเป็นธรรมชาติ คาดว่าการแข่งขันรอบที่ 2 จะตัดสินโดยไม่เกิน 2 วันหลิงอูเซี่ยมาถึงสนามของจักรวรรดิชิงหลัวในตอนเช้า มีจอขนาดใหญ่ 16 ตัว แขวนอยู่ด้านนอกของสนาม หน้าจอจะเลื่อนดูรายชื่อผู้เข้าแข่งขัน และผลการลงคะแนนอย่างต่อเนื่องก่อนเริ่มการแข่งขัน บัตรลงคะแนนสำหรับการแข่งขันรอบคัดออกก่อนหน้านี้ ถูกดึงออกมาอย่างสมบูรณ์โดยระบบวิญญาณ เทคโนโลยีนั้นยุติธรรมและสุ่มโดยสมบูรณ์ เขาอยู่ที่ไหน ถังหลินนั่นควรจะเป็นชื่อของเขาหลิงอูเซี่ยเฝ้าดูชื่อถังหลินบนหน้าจอขนาดใหญ่โดยไม่กระพริบตา ไม่ยากสำหรับเขาที่จะค้นหาชื่อ 2-3 ชื่อตามความสามารถของอาจารย์ของเขา แต่มีผู้เข้าแข่งขันที่เข้าร่วมมากเกินไป เขามองหาอยู่นานแต่ไม่พบชื่อถังเหริน ฝูงชนที่อยู่นอกสนามกีฬาชิงหลัว เริ่มสั่นคลอนคำสีทองสองสามคำปรากฏในดวงตาของหลิงอูเซีย รายชื่อที่เลื่อนไปมาในหน้าจอขนาดใหญ่นั้น เริ่มแรกเป็นสีน้ำเงินบนพื้นหลังสีขาว รายชื่อนั้นสะดุดตาเป็นพิเศษแต่ทว่า ชื่อที่เพิ่มเข้ามาใหม่สองสามชื่อในรายการ มีคำต่อท้ายสีทอง คำต่อท้ายสีทองเป็นลูกบอลเล็กๆ อยู่ในวงกลมและมันกำลังอ้าปากอย่างดุร้าย หัวใจของหลิงอูเซียไม่สามารถหยุดเต้นได้ เมื่อเห็นรูปแบบดังกล่าวป้ายสีทองนั่น เป็นตัวแทนของโรงเรียนสัตว์ประหลาด มีเพียงผู้เข้าแข่งขันจากโรงเรียนสัตว์ประหลาดเท่านั้น ที่สมควรได้รับสิทธิพิเศษเช่นนี้ เขารู้สึกอิจฉาในใจแต่เขาก็สงสัยว่า นักเรียนของโรงเรียนสัตว์ประหลาดสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ ที่พวกเขาเผชิญหน้าได้อย่างง่ายดายและแน่นอนได้อย่างไร คำว่าโรงเรียนสัตว์ประหลาดสีทองนั้น ชัดเจนมากจนทำให้ฝูงชนที่วุ่นวาย รู้สึกสับสนเล็กน้อย สำหรับคนของจักรวรรดิชิงหลัว โรงเรียนสัตว์ประหลาดเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์และถือสถานะนี้ไว้ในใจเสมอ นักเรียนของโรงเรียนสัตว์ประหลาดมีสิทธิพิเศษในการข้ามรอบแรก ซึ่งเป็นการแข่งขันแบบรายบุคคล นี่เป็นกฎมาหลายปีแล้ว เพราะมันถูกสร้างขึ้นจากผลงานที่โดดเด่นของโรงเรียนสัตว์ประหลาดในทุกการแข่งขัน ขณะที่หัวใจของหลิงอูเซียเต็มไปด้วยอารมณ์ เขาก็พบชื่อที่เขาตามหามาโดยตลอด คู่ที่ 163 ซือมู่กับถังเหริน ชื่อของสองคนนี้มีหมายเลขกำกับไว้ ที่สำคัญกว่านั้นมีป้ายแวววาวที่เป็นของโรงเรียนสัตว์ประหลาด วางไว้หลังชื่อของซือมู่ ดึงดูดสายตาของทุกคน สิ่งนี้คือ แม้ว่าหลิงอูเซียจะเกลียดชังถังเหรินอย่างสุดซึ้ง แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองด้วยความงุนงง เมื่อเห็นรายการดังกล่าว คนผู้นี้มีโชคท้าสวรรค์จริงๆใช่ไหม เขาจะเผชิญหน้ากับวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับหนึ่งคำที่เท่ากัน หรือมากกว่านั้นในรอบแรก และเผชิญหน้ากับผู้เข้าแข่งขัน โรงเรียนสัตว์ประหลาดในรอบที่สอง ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจากโรงเรียนสัตว์ประหลาด เป็นขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มอายุของพวกเขา ในช่วงปีที่น่ากลัวที่สุดปีหนึ่งสถาบันการศึกษาได้ส่งผู้เข้าแข่งขัน 8 คน ที่สามารถคว้าตำแหน่งออกไปได้ทุกคน พวกเขามีพลังที่เหนือจินตนาการ แม้ว่าหลิงอูเซียจะมั่นใจในตัวเองมาก แต่เขาไม่เคยรู้สึกว่ามีความสามารถมากพอที่คิดว่าเขาจะสามารถเอาชนะนักเรียนโรงเรียนสัตว์ประหลาดได้ หลังจากช่วงเวลาแห่งความตกใจชั่วครู่ ความสุขที่เขารู้สึกได้จากความโชคร้ายของถังเหรินก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับส่งสวยเงียบๆที่เขาจ่ายให้กับหัวใจของเขา เจ้าสมควรได้รับสิ่งนี้ เจ้าสมควรได้รับสิ่งนี้อย่างแน่นอน ข้าต้องการดูว่าเจ้าจะแพ้การแข่งขันอย่างไร ข้าสงสัยว่าเจ้าจะอยู่ได้นานถึง5 นาทีหรือไม่ โดยธรรมชาติแล้วถังเหรินไม่ได้ตระหนักถึงความคิดของหลิงอู่เซี่ย ในเวลานั้นเขาอยู่ในพื้นที่รอแล้ว มีพื้นที่รอไม่กี่แห่งเนื่องจากมีผู้เข้าแข่งขันจำนวนมาก สิ่งที่หลิงอู่เซี่ยเห็นคือสิ่งที่เขาเห็นเช่นกัน จากนั้นพวกพ้องของเขาเดินเข้ามาตบไหล่เขาทีละคน ผู้นำ ในที่สุดข้าก็สามารถล้างความอายุติธรรมที่เผชิญหน้าออกไปได้ เซี่ยเซี่ยพูดกับถังหลินอย่างรู้เท่าทัน เจ้าหมายความว่าอย่างไร ล้างความอายุติธรรมของเจ้าออกไป ถังหลินจ้องมาที่เขา การแสดงออกของเซี่ยเซี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์และความขยะแขยงในขณะที่เขากล่าวว่า เมื่อก่อนข้าคิดว่าตัวเองเป็นคนปากจัดมาก พอที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับทุกคน ข้าเจ็บปวดข้างใน และแม้ว่าข้าจะขอโทษ แต่ข้าก็ยังโทษตัวเองอย่างลับๆ แต่ทว่าในที่สุด วันนี้ข้าก็เข้าใจ ข้าไม่ใช่คนปากจัดหรือปากพร่อย เจ้าเป็นผู้โชคดีที่ท้าทายสวรรค์ผู้นำ เพื่อให้สามารถพบกับคู่ต่อสู้ดังกล่าวได้ โดยมีความเป็นไปได้เพียง1 ใน 1,000เท่านั้น โชคของเจ้าเป็นจริง หยุดพร่ำถังเหรินคำรามด้วยน้ำเสียงที่ไม่พึงประสงค์ แต่ทั้งว่าเซี่ยเซี่ยได้เปิดเผยความยินดีของเขาต่อความโชคร้ายของถังเหรินผู้นำไม่เป็นไร เราอายุน้อยกว่าไม่ใช่เรื่องน่าอายถ้าเจ้าแพ้ให้กับพวกเขา พูดอย่างมีเหตุผลหน่อยได้ไหม เย่จุ้งหยูดึงเซียเซี่ยไปด้านข้าง ขณะที่เขาพูดอย่างยุติธรรมจากนั้น เขาก็พูดกับถังหลินอย่างจริงจังว่าผู้นำ ข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะความเศร้าโศกและสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจะไม่ดูถูกเจ้าเพียงเพราะเจ้าแพ้การแข่งขัน ไม่ต้องกังวล หยวนเอินเย่ฮุยมองไปที่ถังหลินขณะที่เธอส่ายหัว เธอเป็นคนใจดีมาก เพราะเธอไม่ได้พูดประชดประชันใดๆ เย่จิงหรานกางแขนของเธอขณะที่เธอพึมพำ ทำไมข้าถึงไม่เจอคู่ต่อสู้แบบนี้ ซูรี่จือหัวเราะอย่างโง่เขลา แต่จ้องไปที่ถังหลินด้วยความเห็นอกเห็นใจ ซูเซลหยานยิ้มขณะที่เธอมองไปที่ถังหลิน ทำไมพวกเจ้าถึงไม่เชื่อในผู้นำ ข้าเชื่อว่าความสามารถของเขาไม่ใช่ปัญหาสำหรับผู้นำของเราอย่างแน่นอน แม้ว่าเขาจะแพ้เขาก็ยังแพ้อย่างงดงาม ถังหลินพูดไม่ออก คิดในใจว่า นี่คือวิธีที่พวกเจ้าทุกคนให้ความมั่นใจแก่ข้าเหรอ กูเย่คว้าแขนถังหลิน เขาหันกลับมาและมองไปทางเธอ เชื่อว่าแม้ในขณะที่คนอื่นดูถูกเขากูเย่จะเชื่อในตัวเขาเสมอ ปกป้องตัวเองให้ดี คำสามคำง่ายๆทำให้สีหน้าของถังหลินแข็งทื่อ พวกเจ้าทุกคนอยากให้ข้าพ่ายแพ้ในศึกนี้จริงๆงั้นเหรอ ถังหลินจ้องไปที่ฝูงชนอย่างโกรธจัด นี่เป็นเรื่องของอำนาจผู้นำ เห็นได้ชัดว่าคู่ต่อสู้เป็นวิญญาจารย์ก่อต่อสู้อย่างน้อยหนึ่งคำ เหนือสิ่งอื่นใด คู่ต่อสู้ของเจ้าไม่ใช่แค่วิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับหนึ่งคำ และจะประมาทเมื่อเผชิญหน้ากับเจ้าอย่างแน่นอน ถังหลินเยาะเย้ยพูดขึ้นว่างั้นเรามาพนันกันดีไหม เอาละใครจะพนัน เดิมพันด้วยมรดกของครอบครัวของเจ้า เย่เจิ้งหยูเป็นคนแรกที่โพล่งออกมา ถังหลินเยาะเย้ยอย่างเย็นชา เจ้าจะเดิมพันด้วยมรดกของครอบครัวของเจ้าหรือไม่ เย่เจิ้งหยูรู้สึกผิดเล็กน้อยในขณะที่เขามองไปที่การจ้องมองที่ลุกโชนของถังหลินดังนั้น เขาจึงตอบอย่างเร่งรีบว่า ลืมมันไปซะ ลืมมันไปซะ เราทุกคนเป็นพี่น้องกัน เรามาเดิมพันเล็กๆน้อยๆดีกว่า ถังหลินจึงกล่าวว่าเอาละหากเจ้าแพ้เจ้าจะต้องหาสิ่งของวิญญาณหมื่นปีให้ข้า เย่เจิ้งหยูตอบด้วยความประหลาดใจ สิ่งของวิญญาณหมื่นปีผู้นำ เจ้ามั่นใจว่าจะชนะ แล้วถ้าเจ้าแพ้ล่ะ ถังหลินตอบว่าข้าจะจัดหาโลหะผสมวิญญาณทั้งหมดสำหรับเกราะต่อสู้ระดับสองคำของเจ้าในอนาคต ถ้าข้าแพ้ คำพูดของเขาไม่ได้มีไว้สำหรับการแสดงเท่านั้น เขาเป็นช่างตีเหล็กอันดับ6อยู่แล้ว และไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปโต้หลัว และแม้แต่ทวีปชิงหลัวในปัจจุบัน แม้ว่าเย่เจิ้งหยูจะไม่พูดอย่างเปิดเผย แต่ทุกคนก็ทราบดีว่าถังอูหลินอาจจะกลายเป็นช่างตีเหล็กขั้นเทพในอนาคต มิฉะนั้นเขาจะไม่ยอมรับถังโอเหรนเป็นผู้นำอย่างง่ายดายด้วยบุคลิกที่หยิ่งผยองของเขา เขาทำได้เพียงชื่นชมถังโอเหรน ถ้างั้นก็ถือว่าตกลง ข้าเข้าใจแล้ว เย่เจิ้งหยูหัวเราะออกมา เซี่ยเซี่ยเองก็อยากลองเหมือนกัน แต่หัวใจของเขาก็หยุดเต้นทันที เมื่อดวงตาของเขาสบกับสายตาของถังโอเหรนดังนั้น เขาจึงระงับความตั้งใจที่จะลอง เซี่ยเซี่ยและถังเหรินรู้จักกันมาก่อน ความเข้าใจของเขาที่มีต่อถังเหรินนั้นเกินความเข้าใจของเย่เจิ้งหยู ทันใดนั้น เขาก็นึกขึ้นได้ว่าถังเหรินไม่เคยวางเดิมพันที่เขาไม่แน่ใจ ในอดีตเมื่อเขาเดิมพันกับเซี่ยเซี่ยเป็นไปได้ไหม เขามีความสามารถในการเอาชนะวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับคำเดียวได้จริงหรือ ผู้นำมีทักษะในการสร้างปาฏิหาริย์มาโดยตลอดดังนั้น บางทีเขาอาจจะทำได้ในครั้งนี้ เป็นการดีกว่าที่เซียเซียจะไม่เสี่ยง คนอื่นๆก็ไม่สนใจการพนันเช่นกัน แม้ว่าหยวนเอ๋ยเย่ฮุยจะไม่รู้จักถังโอเหรนและเซียเซีย แต่เธอก็ยังเข้าใจเซียเซียเป็นอย่างดี บุคลิกของเขาค่อนข้างยากที่จะถอดรหัส ต้องมีเหตุผลว่าทำไม เขาไม่เข้าร่วมสนุก แม้ว่าเธอต้องการชนะการเดิมพันเพื่อให้ถังโอหลินสามารถช่วยเธอในการปรับแต่งโลหะทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับเกราะต่อสู้ระดับสองคำเต็มรูปแบบ แต่เธอก็สามารถยับยั้งตัวเองได้ ถังหลินมีแผนของตัวเองอยู่ในใจ พวกเขาทั้งหมดมีโลหะผสมวิญญาณที่จำเป็นในการสร้างเกราะต่อสู้ระดับคำเดียว พวกเขาจะต้องพัฒนาเพื่อสร้างเกราะต่อสู้ระดับสองคำของพวกเขาในอนาคตเท่านั้น กระบวนการนี้จะทำให้ช่างตีเหล็กมีความสำคัญมากขึ้นดังนั้น เขายังต้องช่วยเพื่อนของเขาในเรื่องนี้ ในทางกลับกัน เขาจะต้องเพิ่มชนิดของโลหะหายากให้มากที่สุดสำหรับเกราะต่อสู้ระดับสองคำแต่ละชุด ในความเป็นจริง เขาไม่ต้องการเงินจำนวนมากเป็นพิเศษแม้ว่าเขาจะจัดหาสิ่งฟุ่มเฟือยให้แต่ละคนก็ตามอย่างน้อยที่สุดมันจะมีราคาไม่เกินสิ่งของวิญญาณ10,000 ปี ยิ่งไปกว่านั้น เขาจะใช้วิธีนี้เพื่อกระตุ้นตัวเองถ้าเขาไม่สามารถต่อสู้กับนักเรียนที่เหลือของโรงเรียนสัตว์ประหลาด เขาจะท้าทายหลงเย่ได้อย่างไรในภายหลัง หลงเย่ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เป็นพลังอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดจากทีมตัวแทนของโรงเรียนสัตว์ประหลาด อู่จางคงไม่ปรากฏตัวในวันนี้ ไม่ชัดเจนว่าการหายตัวไปของเขาเกิดจากความเชื่อมั่นในตัวพวกเขาหรือด้วยเหตุผลอื่น ทังเหรินเดินไปด้านข้างด้วยตัวเอง และนั่งลงที่มุมหนึ่งขณะที่เขาหลับตาเพื่อนั่งสมาธิดูคู่ต่อสู้ของเจ้าให้ออกในแง่ของกลยุทธ์ มองดูคู่ต่อสู้ของเจ้าในแง่ของกลยุทธ์ นัดที่ 167 ยังอีกยาวไกล เขาจะต้องรอจนถึงเที่ยงอย่างน้อยที่สุด รอบที่สองของการแข่งขันเดี่ยวได้เริ่มขึ้นแล้ว ความกระตือรือร้นของผู้ชมเพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อเทียบกับรอบแรก แม้ว่าจะมีผู้เข้าแข่งขันน้อยกว่า แต่วิญญาจารย์ที่สามารถเข้าสู่รอบที่สองนั้นแข็งแกร่งกว่า และทรงพลังกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อเทียบกับผู้ที่เข้าร่วมในรอบแรกเท่านั้น ไม่มีที่ว่างสำหรับข้อพิพาทเมื่อมันมาถึงปัญหานี้ จึงทำให้ตั๋วถูกขายแพงขึ้น ในทำนองเดียวกัน ผู้ชมก็กระตือรือร้นมากขึ้นเช่นกัน นักเรียนโรงเรียนสัตว์ประหลาดจะต่อสู้ในรอบนี้ ผู้จัดงานได้เริ่มทำการเดิมพันต่างๆแล้ว ตัวอย่างเช่น มีผู้ที่เดิมพันตำแหน่งสุดท้าย ที่โรงเรียนสัตว์ประหลาดจะเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ นอกเหนือจากการเดิมพันโรงเรียนสัตว์ประหลาด พวกเขายังเดิมพันกับผู้อื่นที่จะแบ่งปัน3ตำแหน่งสุดท้าย ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ผู้เข้าแข่งขันโรงเรียนสัตว์ประหลาดได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นสายพันธุ์พิเศษในการแข่งขัน ระหว่างวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงสิ่งนี้ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงตำแหน่งที่สูงส่งและน่านับถือของโรงเรียนสัตว์ประหลาดในทวีปชิงหลัว เจ้าคิดว่านักเรียนโรงเรียนสัตว์ประหลาดจะอยู่ในตำแหน่งใดในครั้งนี้ เจ้าวางเดิมพันแล้วหรือยัง ข้าได้วางเดิมพันของข้าเพื่อให้พวกเขารับตำแหน่ง8ทีมสุดท้าย ข้าไม่สงสัยเลย มีใครอีกบ้างที่สามารถเอาชนะนักเรียนของโรงเรียนสัตว์ประหลาดได้ ฮ่าฮ่า เจ้าวางเดิมพันผิด เจ้าหญิงทรงอยู่ที่นั่นท่ามกลางผู้เข้าแข่งขันโรงเรียนสัตว์ประหลาด แม้ว่าองค์หญิงจะมีความสามารถตามธรรมชาติ แต่เธอก็ยังค่อนข้างเด็ก เธอมีฐานการฝึกฝนสี่วงเท่านั้น และยังไม่สำเร็จก่อต่อสู้ระดับคำเดียวของเธอ มันค่อนข้างยากสำหรับเธอที่จะอยู่ในตำแหน่ง8คนสุดท้าย คิดว่าข้าโง่เหรอ ข้าคิดว่าเจ้าเป็นคนโง่ ลืมไปหรือเปล่า เจ้าหญิงของเรากำลังจะเลือกเจ้าชายของเธอ หลังจากการแข่งขันในปีนี้ เจ้าหญิงเป็นเทพธิดาของเราบอกข้าที ใครจะกล้าเอาชนะเธอในการแข่งขัน ยิ่งไปกว่านั้น จะมีผู้คนมากมายจากโรงเรียนสัตว์ประหลาดเมื่อสิ้นสุดขั้นตอนคัดออก ซึ่งพวกเขาจะสามารถช่วยเธอข้ามแมตช์ที่ยากและรับมือได้ เฉพาะแมตช์ที่ง่ายเท่านั้น ข้าคิดอย่างนั้นจริงๆ เจ้าหญิงไม่เพียงแต่สามารถอยู่ใน8คนสุดท้ายเท่านั้น ข้าคิดว่าเธออาจจะสามารถอยู่ใน3อันดับสุดท้ายได้ เจ้ามีประเด็นอยู่ที่นั่นงั้นเหรอ ทุกคนต่างมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการแข่งขันแบบตัวต่อตัวของการแข่งขันครั้งนี้ มันสามารถอธิบายได้ว่าเป็นภาพลานตาของมุมมองในเรื่อง ดูคนบ้าระห่ำหลงกำลังจะเข้าสู่สนาม ข้าเห็นเขาครั้งสุดท้ายระหว่างการแข่งขันครั้งก่อน เขาอายุเพียง 17 ปีในขณะนั้น แต่เขาก็สามารถเป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ และได้รับกระดูกวิญญาณเป็นรางวัลของเขา ไม่มีใครสามารถแข่งขันกับเขาเพื่อเป็นที่หนึ่งในปีนี้ได้ ใช่ หลงเย่กำลังเข้าสู่เวที หัวล้านของเขาดูโดดเด่นมาก ในขณะที่แมตช์ของเขาถูกจัดให้อยู่ตรงกลางของเวทีการแข่งขันทั้งหมดในสนามกีฬาชิงหลัว คนบ้าระห่ำหลงสวมชุดนักเรียนสีแดง ในโอกาสนี้ร่างของเขาราวกับลูกบอลแห่งเปลวเพลิงขณะที่เขาขึ้นไปบนเวทีการแข่งขัน คู่ต่อสู้ของเขาเป็นเด็กสาวที่สวมชุดยาวสีน้ำเงิน ดวงตาที่สวยงามของเธอเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ขณะที่เธอมองไปที่หลงเย่ที่ยืนอยู่ตรงข้ามกับเธอ ยินดีที่ได้รู้จักพี่ชายหลงเย่ เด็กสาวโค้งคำนับให้กับหลงเย่ด้วยความเคารพอย่างสูง หลงเย่หัวเราะพูดขึ้นว่า ยินดีที่ได้รู้จักพี่ชายหลงเย่ ท่านอนุญาตให้ข้าใช้ทักษะวิญญาณทั้งหมดของข้าสักครั้งได้ไหม เด็กสาวมองเขาอย่างน่าสงสาร ได้เลย หลงเย่หัวเราะเบาๆด้วยท่าทางสงบบนใบหน้าของเขา ผู้ตัดสินถึงกับพูดไม่ออก แต่เขาไม่ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งนี้ เพราะว่านี่คือหลงเย่ของโรงเรียนสัตว์ประหลาด เริ่มการแข่งขันได้ ด้วยการประกาศของผู้ตัดสิน การต่อสู้ตัวต่อตัวของคนบ้าระห่ำหลง รอบแรกจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ เขารักษาคำพูดของเขาตามที่คาดไว้ ตามที่เขาได้สัญญากับคู่ต่อสู้ของเขา เขาได้โจมตีทันที แต่เพียงแค่ยืนอยู่ที่นั่น มองไปที่เด็กสาวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา หญิงสาวตะโกนอย่างแผ่วเบา เมื่อวงแหวนวิญญาณสีวงโผล่ออกมาจากร่างกายของเธอ และชั้นของหมอกน้ำแข็งก็โผล่ออกมา คุณสมบัติธาตุของเธอก็คือน้ำแข็ง เด็กสาวดูเหมือนจะอายุไม่เกิน 17 หรือ 18 ปี ฐานการฝึกฝนสี่วงแหวนของเธอถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจอยู่แล้ว เมื่อเธอปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอ เกราะต่อสู้สีน้ำเงินน้ำแข็งสี่ชิ้น ก็พุ่งออกมาจากกำไลของเธออย่างรวดเร็ว สองชิ้นคลุมต้นแขนและไหล่ขวาของเธอ อีกชิ้นเป็นหมวกและเสื้อเกราะที่ด้านซ้ายของเธอ เธอมีเกราะต่อสู้ระดับสี่คำสี่ชิ้น โดยทั่วไปเกราะต่อสู้ครบชุดประกอบด้วย 13 ชิ้น สำหรับเด็กสาววัยรุ่นคนนี้ที่มีเกราะต่อสู้สี่ชิ้น พร้อมด้วยฐานการฝึกฝนของวงแหวนสี่วงค่อนข้างน่าประทับใจในวัยของเธอ ดวงตาที่สวยงามของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เธอถูฝ่ามือเข้าหากันขณะที่วงแหวนวิญญาณวงแรกของเธอเรืองแสง และลูกบอลน้ำแข็งก็พุ่งเข้าหาหลงเย่ ภายใต้การขยายของเกราะต่อสู้ ลูกบอลน้ำแข็งของเธอมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 30 เซนติเมตร ลวดลายแปลกๆปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของลูกบอลน้ำแข็งขณะที่มันบินออกไป มันเปล่งประกายด้วยแสงสีน้ำเงินเข้ม เด็กสาวเริ่มไล่ตามลูกบอลน้ำแข็งทันทีหลังจากที่เธอยิงมันออกไป วงแหวนวิญญาณวงที่สองบนร่างของเธอส่องแสงระยิบระยับ เมื่อแสงสีน้ำเงินปรากฏขึ้นในมือของเธอ เธอตบไฟตรงไปที่ลูกบอลน้ำแข็งด้วยฝ่ามือขวาที่หุ้มเกราะของเธอ ลูกบอลน้ำแข็งสั่นเล็กน้อย และเพิ่มปริมาตรเป็นสองเท่าในทันที ลวดลายของแสงบนพื้นผิวของลูกบอลน้ำแข็งนั้นดูเจิดจ้ายิ่งขึ้นไปอีก ราวกับว่ามีพลังงานมหาศาลเติบโตอยู่ภายในลูกบอลน้ำแข็ง วงแหวนวิญญาณที่สามของหญิงสาวสว่างขึ้นในตอนนั้น ลำดับวงแหวนวิญญาณสามวงแรกของเธอได้เพิ่มขึ้นด้วยความเร็วที่เร็วมาก และยังเชื่อมโยงกันอย่างราบรื่นสุดๆ คราวนี้เธอเอาฝ่ามือแตะพื้นผิวของลูกบอลน้ำแข็งทันใดนั้น หนามที่มีความยาวสูงสุด 90 เซนติเมตร ก็งอกออกมาจากพื้นผิวของลูกบอลน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม ในขณะที่ปริมาตรเพิ่มขึ้นมากกว่า 1 ลูกบาศก์เมตร เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ